คุณผู้ชมครับประเทศไทยนับแต่นี้เป็นต้นไปกกพ.ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าค่าไฟหรือว่าหน่วยค่าไฟของประเทศไทยจะไม่มีทางต่ำกว่า4บาทต่อหน่วยอีกต่อไปนะครับ นั่นหมายความว่าขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยเนี่ยที่เริ่มต้นขึ้นอีกรอบนึงนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับขึ้นแล้วก็ขึ้นเลย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมครับพูดกับคนไทยตรงๆเลยว่าไม่มีทางลดลงแล้ว ปัญหาเหล่านี้คือปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่พลเอกประยุทธ์ต้องมีส่วนรับผิดชอบนี่คือความเห็นของผมเพราะว่าบริหารประเทศมา8ปีบอกว่าจะปฏิรูปพลังงานนะครับ พลังงานมีการปรับตัวสูงขึ้นจะอ้างปัจจัยภายนอกต่างประเทศยังไงก็ตามแต่นะครับแต่เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมันก็ควรปรับเพิ่มขึ้นด้วยตั้งนานแล้ว เพราะประชาชนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเรามาถึงจุดนี้นะครับค่าไฟจะไม่มีทางถูกนะฮะพูดง่ายๆก็มีแต่จะแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น นี่แหละครับคือการปฏิรูปพลังงานตลอด8ปีที่ผ่านมาทำงานไปวันๆนะครับสถานการณ์ให้ประชาชนเนี่ยฟังข่าวแบบนี้วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้ววันนี้กกพ.พูดถึงขนาดที่ว่า ลืมไปได้เลยไม่มีทางต่ำกว่า4บาทต่อหน่วยแน่นอนนะครับ ไหนค่าแรงขั้นต่ำค่าไฟมันขึ้นมาขนาดนี้คุณผู้ชมครับนายคมกฤษเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะฮะ บอกว่าประเทศไทยหลังจากนี้จะไม่เห็นอัตราค่าไฟต่ำกว่า4บาทต่อหน่วยอีกแล้ว เนื่องจากราคาพลังงานสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของไทยจากเชื้อเพลิงเนี่ยมันเปลี่ยนไป ไทยต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG เพิ่มขึ้นสัดส่วน 20-30 จากเดิม18 ในปี 63ก็ว่ากันเหตุผลบราบรานะครับเหตุผลปัจจัยภายนอกนะครับ ส่วนอัตราค่าไฟในสิ้นปีจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการบริหารก๊าซในอ่าวไทย จากการเข้าไปในพื้นที่ของปตท.สผ.ว่าจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตก๊าซได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึง LNG ในตลาดโลกก็จะมีส่วนสำคัญต่อภาพรวมการผลิตไฟฟ้าในประเทศคุณผู้ชมครับ นี่คือข่าวร้ายนี่คือข่าวสารที่มันออกมาแบบวันต่อวัน ไม่ได้มีการวางแผนเชิงโครงสร้างในระยะยาวเพื่อให้ประชาชนคนไทยเห็นถึงยุทธศาสตร์พลังงานนะครับ ผมต้องพูดเรื่องนี้บ่อยๆเพราะหนึ่งในเงื่อนไขที่พลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจเนี่ยนะครับก็อ้างว่าจะปฏิรูปทุกอย่างหนึ่งในนั้นก็คือพลังงาน เป็นยังไงล่ะครับ8ปีสเปะสปะ แล้วสุดท้ายบริษัทรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ทางด้านพลังงานว่าจะเป็นปตท.ก็กำไรเป็นกอบเป็นกำโรงกลั่นก็กำไรเป็นกอบเป็นกำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็กำไรเป็นกอบเป็นกำ แล้วประชาชนคนไทยล่ะครับ วันนี้พูดกับคนไทยขนาดนี้เลยนะครับว่าไม่มีทางลดต่ำกว่า4บาท หรือถ้าพูดเป็นอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้ก็มีแต่จะขึ้นมีแต่จะขึ้นมีแต่จะขึ้น หนึ่ง ขาดไร้วิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการพลังงานทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่มีความเข้าใจเลยครับไม่มีความเข้าใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพลังงานในเชิงโครงสร้างของประเทศไม่ได้เลยเพราะไม่กล้าแตะนายทุนเป็นทหารนะครับ ที่เก่งกับประชาชนเก่งกับชาวบ้านบังคับใช้กฎหมายใช้กำลังใช้ปืนผาหน้าไม้ต่างๆแต่กับนายทุนเนี่ย จนถึงวันนี้คุณผู้ชมต้องพูดกันให้ชัดนะครับพูดเป็นรูปธรรมนะครับพลเอกประยุทธ์ยัง ไอ้ที่ลงกลั่นนะฮะที่บอกว่าไปขอความร่วมมือยังไม่ได้เงินมาเลยนะฮะ ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ นะ พูดออกมาแล้วออกสื่อผ่านไปก็หายไปกับสายลม ทำอะไรไม่ได้ แล้ววันนี้กกพ.มาบอกข่าวร้ายไม่มีทางลงแล้วนะค่าไฟ พูดอีกนัยยะหนึ่งก็จะมีแต่จะขึ้น นะ พูดง่ายๆก็คือ ไม่รู้ไม่ชี้เป็นไปตามยถากรรมนะจะขึ้นก็ขึ้นมีหาตังมาจ่ายเอาเองแล้วกัน นะแต่รัฐวิสาหกิจ อย่างการไฟฟ้าเนี่ยกลับรวยขึ้นได้กำไรขึ้น เราก็เลยงงว่าสรุปแล้ว ประเทศนี้ มัน เรื่องพลังงานมันต้องดูแลประชาชนคนส่วนใหญ่หรือสุดท้ายกำไรตกไปอยู่กับนายทุนบางกลุ่มเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ประชาชนรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ แล้วก็น่าจะมีคำตอบตัวเองแล้วล่ะว่า8ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แล้วปีที่9ปีที่10หลังจากนี้ถ้าหากมีการเลือกตั้งในช่วงต้นปีหน้า ควรจะตัดสินใจอย่างไรกับชีวิตของตนเองต่อไปครับ ขออนุญาตขายของนะครับหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลนี่ครับและก็ทีมข่าวยุคลนะครับ Easy New Easy ยุคลนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับนั่นก็คือไส้กรอกอีสานที่ทุกท่านคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับชุดละแค่เพียง199 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไปใน inbox ทักทีมงานเข้าไปว่าสนใจทั้งเพจ Easy ยุคล Normal ยุคลหรือว่า Easy New หรือว่าด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูจาก YouTube หรือว่า Facebook นะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับชุดละ199 บาทน้ำหนัก400 กรัมนะครับ1ชุดก็จะมีไส้กรอกตั้งแต่8ถึง10 ชิ้นนะครับเป็นไส้กรอกที่ยังดิบอยู่นะฮะเราแพ็คอย่างดีนะครับแพ็คสุญญากาศพอไปถึงคุณผู้ชมจะเอาไปทอดจะเอาไปย่างก็สุดแท้แต่เลยนะครับนี่เป็นสูตรที่ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับคิดค้นกันขึ้นมาจากรสชาติที่เราชื่นชอบรับประกันครับว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนชุดละแค่เพียง199 บาทเท่านั้นสนใจพิมพ์สนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์หรือเข้าไปสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube นะฮะคุณผู้ชมครับ ผมอธิบายแบบนี้เพิ่มเติมนะครับไส้กรอกอีสานเนี่ยเราทำสดใหม่ตลอดนะครับทำแล้วก็แพ็คส่งตามออเดอร์นะครับพอมาไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยมันอาจจะมีน้ำออกมานะอันนี้น้ำออกมานิดเดียวเห็นไหมฮะ แต่ว่าถ้ามันใช้เวลาในการขนส่งตามระยะทางตามสภาพอากาศเนี่ยบางครั้งน้ำนี่ออกเต็มเลยนะฮะออกเต็มเลยแต่ไม่ใช่ประเด็นครับเนื่องจากหมูเนี่ยสูตรของเราเนี่ยมันคายน้ำออกมามันก็เป็นการหมักด้วยวิธีการธรรมชาติไปในตัวนะครับพอไปถึงคุณผู้ชมปุ๊บคุณผู้ชมฉีกถุงออกนะฮะแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็เอาไปทอดหรือจะเอาไปย่าง ได้หมดเลยนะฮะ ไส้กรอกที่ไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยจะพร้อมทานเลยหมายความว่าคุณผู้ชมไม่ต้องรอให้มันเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยไปกว่านั้นละนะครับมันกำลังดีเลยนะเพราะว่าผมฟรีซเอาไว้พอส่งไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยวันสองวันเนี่ยมันจะถือว่ามันหมักไปในตัวเลยคุณผู้ชมครับมันก็จะพร้อมทานแต่ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเปรี้ยวหน่อยก็อาจจะเก็บเอาไว้สักวัน2วันนะครับไว้ในอุณหภูมิปกติหรือถ้ายังไม่พร้อมทานนะครับก็ใส่ช่องฟรีซได้ก็อยู่ได้หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับชุดละแค่เพียง199 บาทนะครับ1ชุดมี400 กรัมนะฮะแล้วก็จะมีตั้งแต่8ถึง10 ลูกนะครับ ก็เป็นสินค้าที่เราทำกันขึ้นมาแล้วก็รายได้แน่นอนครับสนับสนุนองค์กรข่าวทีมข่าวเพื่อออกโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับผมก็ขายของแบบนี้แหละคุณผู้ชมครับนะใครจะดูถูกใครจะว่าเป็นนักข่าวแล้วก็มาขายของนะครับผมภูมิใจครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของนะ ทำมาหากินเลี้ยงดูส่งผมเนี่ยนะครับจนได้ร่ำได้เรียนจนเป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพขายของของคุณแม่ผมนะเพราะฉะนั้นเชิญเลยครับเชิญดูถูกเชิญเหยียดหยามเชิญว่ามาได้ตามสบายผมไม่ได้ไปขายของหลอกลวงใครผมขายของกินของชุมชนสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนทีมงานแล้วก็เอารายได้มาสนับสนุนองค์กรข่าวของผมเพื่อให้เป็นปากเป็นเสียงไปโลดแล่นในเวทีข่าวนะครับมันต้องใช้คือมันจ้างทีมข่าวมันต้องจ่ายเงินเดือนเขามันต้องมีสวัสดิการให้เขามันต้องมีสำนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ค่ารถค่าน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเป็นสื่อเป็นองค์กรสื่อเพื่อเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องหาเงินเป็นนะเพราะว่าจะมาจ้างพนักงานแล้วเขากินแกบเหรอก็ไม่ได้นะครับพนักงานก็ทำงานทุ่มเทเต็มที่เพราะฉะนั้นผมในฐานะผู้นำองค์กรก็มีหน้าที่หาเงินนะครับใครจะดูถูกเหยียดหยามเชิญเข้ามาเลยครับผมขายไส้กรอกอีสานผมขายแหนมผมขายไส้อั่วผมขายน้ำพริกผมขายปลาสลิดผมขายแกงฮังเลผมขายหมูผมขายเนื้อแดดเดียวทอดผมขายเมี่ยงคำเป็นสินค้าของคนไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ผมภาคภูมิใจนะครับใครจะดูถูกเหยียดหยามนะครับก็เชิญตามสบายถ้าคิดว่าตัวเองเจ๋งถ้าคิดว่าตัวเองแน่แล้วก็พูดออกมาดูถูกเหยียดหยามอาชีพของชาวบ้านแล้วคิดว่ามันดีเนี่ยนะครับก็เชิญทำต่อไปส่วนผมเนี่ยนะฮะก็จะยืนหยัดเคียงข้างชาวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรติดตามข่าวกันต่อไปนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยผมต้องดูแลองค์กรดูแลทีมงานนะครับก็หาของที่ดีที่สุดมาจำหน่ายอันนี้เป็นไส้กรอกอีสานนะครับสูตรต้นกำเนิดใหม่เอาใช้คำนี้เลยฮะนะน้ำหนัก400 กรัม1ชุดมี 1ชุดมีประมาณ8 ถึง 10 ลูกนะฮะผมย้ำนิดนึงนะพอได้ไปเนี่ยบางครั้งการขนส่งเนี่ยนะครับน้ำมันออกไงซีลไปเนี่ยน้ำมันจะอาจจะมากองออกหูออกเยอะเลยไม่ต้องตกใจครับมันเป็นการหมักด้วยวิธีการธรรมชาติเพราะผมไม่ใส่ สารกันเสียไม่ใส่อะไรใดๆทั้งนั้นนะเป็นของสดของใหม่รับประกันครับว่าจะถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแล้วก็เอ็นดูผมแล้วก็ทีมงานมาโดยตลอดสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับในคอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube หรือใต้ลิงก์ไลน์ใต้ลิงก์คอมเมนต์นะฮะจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อหรือไม่ก็ในกล่องข้อความได้เช่นเดียวกันผมยุคลวิเศษสังยังคงจุดยืนชัดเจนนะครับ ทำข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเงินก็ต้องหาเพราะต้องดูแลทีมงานหลายสิบชีวิตในองค์กรเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนและก็เอ็นดูพวกผมมาโดยตลอดครับ